สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพล ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ผมเห็นหลวงตาครูบาเพิ่นบิณฑบาตครับ ผมว่าสิไปสิใส่บาตรนะครับเช้านี้ เดี๋ยวสิได้เพิ่นสิย่างไปทางใดน้อ เพิ่นย่างอ้อมไปทางพู้นบ่ ขออนุญาตแล่น ขออนุญาตแล่น มนต์ก่อนขาน้อย <laughs> มนต์ก่อนครับ สาธุ ใส่บาตรพอดีเพิ่นมาฮอด
ตกค่ำคักเนาะ
ครับ
อย่าบอกนะว่าวันที่ 16 ตกหนักกว่าเก่า
โอ้ยพ่อเสียดายคัก
เออที่ได้ครับ
ใส่บาตร ใส่บาตร โอ้เช้านี้เป็นบุญซุมเย็นแล้วครับ ลูกหลานอยู่ดีมีแรงเด้อโชคๆ หมานๆ อะไรพ่อ
บ่มีแนวใส่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมานี่ซั่นนะ
เพิ่นมา
นั่งอยู่จั่งซี้สิใส่หยัง ซื้อยาสีฟันมาสิใส่ก็บ่คือมีอันเดียว
<laughs>
ปลาสี่องค์นี่มาใส่อันเดียว
บ่ได้ซื้อหยังก็เลยให้ปัจจัยแทน
นี่วัดป่าหลังวัดบ้าน
วัดป่าแม่
เลี้ยวเข้าไปนี่สององค์
แล้วก็มีอีกไปรอบก่อนพู้นอีก
ขบวนนี้มันแม่นติ
บ่ครับ
สี่องค์
แม่นบ่เออแม่นแม่นแล้วมั้ง
องค์ก็สององค์เข้าไปค่อยนี่
ครับ บรรยากาศเช้านี้อย่างเห็นเขาว่าวันที่ 16 16 16ไสเนาะ
16 มิถุนา
โอ้ย 16 มิถุนา
มานี่มันท้ายฤดูกาลแล้วล่ะคันมิถุนา
แม่นบ่
มันสิจบแล้ว
งานก็สิเริ่มบางงานเราบางแล้วช่วงนั้น
ก็บางฮอดงานน่ะบางฮอดสมาชิกพุ่นล่ะมันฮอดพุ่นมัน
<laughs> เฮ้ย
มิถุนาเนาะ
แม่นฮะแล้วเบิ่งในตารางก็โอ้ว่างหลายอยู่เดะเพราะว่าช่วงนั้นก็สิได้พักแล้วเนาะพ่อเนาะ
16
ใกล้แล้วเนาะ บรรยากาศเราสิท่าออกพร้อมกันบ่เลยเนาะนี่
ไปก่อนคันไปก่อนไปตอนมื้อคืนนี่คันไปตอนนี้น่ะบ่คือ
อันใดก็
คันไปตอนนี้บ่คือวะคันไปซะพร้อมรถประดับมื้อเช้าใช่
แม่นบ่ออกพร้อมกัน
คันไปตอนนี้บ่คือนี่บัด
นี่ก็สิได้นั่งร้านแล้วพุ่นล่ะ
บ่
บ่
เวทีดอก แต่ว่าก็ว่ารถบัส
อ๋อ ให้รถบัสออกก่อนแม่นบ่ เข้าไปพร้อมรถบัสเนาะ
ไปพร้อมรถบัส
อีกจักหน่อยก็ออกแล้วนี่ ถ้าเขาเจ้าอาบน้ำแล้วก่อนเนาะ เสียดายครับพี่น้อง ถ้าอีกเด้อครับ พุ้นละ 16 มิถุนาครับ จั่งพ้อกันครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องอุ่มเมา นั่นสิหม่องนี้หรือเปล่า หม่องนี้บ่ <laughs> ครับ 16 มิถุนาครับพี่น้องครับ ฮะ
ลงคิวไว้เหรอ
ไส แต่แรกบ่มีแม่นบ่พ่อ นี่ครับพี่น้อง
มันว่าง มันว่าง 17 16 17 18
อบต. อุ่มเมา ครับพี่น้อง
เออ ใครอยู่ต่อจากร้อยเอ็ด อยู่อันในเมืองร้อยเอ็ดวันที่
ครับ
15 เรามานี่ 16
ครับ ห่างจากตัวเมืองจักโลพ่อ
บ่ไกลปานใด
อันนี้ก็ห่างจากตัว
40 กว่านี่
อันนี้ก็ห่างจากตัวอำเภอ 5 โล 4-5 โลนะครับ บ่ไกลครับพี่น้อง จอดนี้มันใส่บาตรซั่นดอก
แล้ววันที่ 8 เล่นอยู่นี่เด้นี่
เอ้ย
พากันไปนี่นะ บ่ เล่นอยู่โพนทองกันนะ วันที่ 8 อยู่นี่วันที่ 16
ครับ
พากันไปคิดนี่
มาพี่น้อง <coughs> รถบัสจอดอยู่ทางพุ้นเนาะ ถ้าบรรยากาศใส่บาตรยามเช้าว่าหั่น ถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่ง เห็นครูบาเพิ่นนะครับ ลุงมอมเพิ่นกำลังสิขึ้นรถกลับวัดพอดี <laughs> ก็เลยถือโอกาสใส่บาตรยามเช้าพี่น้องครับ <coughs> ถือว่าเฮ็ดบุญนะครับ ฉลอง <laughs> มาแรงกันละกันเนาะ เฮ้ยเนาะ เอาฤกษ์เอาชัย ก่อนออกเดินทางครับพี่น้อง มื้อนี้เดินทางไปพุ้นละ เขตกำเมืองอุบล คนโก้พุ้นแล้ว สุโยบันทา <laughs> ซุ่มเย็นครับเช้านี้ ตอนนี้ถ่ารถบัสออก รถบัสออก เฮาก็สิออกนำก้น ประมาณ โอ้ บรรยากาศอยู่หน้าบ้าน คิดฮอดสมัยตะกี้เลยนี่ เช้าๆ จั่งซี้นะ คันมีเสียงหอกระจายข่าวนี่ โอ้ย สิได้บรรยากาศบักคักเลยเด้ พี่น้อง โอ้ อันนี้เป็นร้านค้าเก่าเลยผมว่า
แม่นบ่
ฮะ
นี่แม่นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเก่า
แม่น อย่าลืมพี่น้องฝากไปดันเลยนะครับ ยังดันให้ ตอนนี้ก็ยังติดมาแรงนะครับ สองมาแรงหมวดเพลงครับ หนึ่งมาแรงประเทศไทย อะไร โอ้ย เก่าๆ ก็ยังมาทักเฮา <laughs> น้องปายนะครับ น้องปาย บรรยากาศทีมงานเราก็กำลังทยอยเก็บของนะครับ แนวใดมันเก็บบ่ได้มื้อคืนก็กำลังเก็บเอายามเช้า มื้อคืนมัน ตอนแรกมันเซาไปแล้วเนาะพ่อ มันลงมาอีก แล้วก็ลงยาวเลย
อันนี้
อันใดนั่น
หลังจากเจ้าภาพปักตะไคร้ อยู่ชัยภูมิท่วมคือกันนะ วงใดผู้นี่
<laughs> หลังจากเจ้าภาพปักตะไคร้
ท่วมคือกัน
คัก คักกว่าเก่าอีก
วัดใดในแฮง
อันใดก็แม่
วัดใดในแฮง
โอ้ หลายหม่องอยู่เด้อแม่เมื่อคืน เพราะมันเป็นลูกใหญ่คุ้ม
บ้านลงเลยแม่นบ่
ภาคอีสาน
นี่ยังดีเด้ นี่เฮือนคนบ่พัง
เกือบหมดครับ เมื่อคืนมันมาแบบ
มาปีนั้นนี่ เฮือนหลังนี่เลิก แถวนี่เลิกเบิด โอ้ หน่อยหลัง เฮ็ดบ่ มันจะเฮ็ดชั้นเดียวเบิดนี่
<laughs>
มันเลิกไปเบิดเลย
อ๋อ นี่ฮอยเฮ็ดใหม่นี่บ่ ป๊าด คักอีหลี ภัยธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ เอ้า ขี่มาคือดับเนาะบัดนี้ เอ้า <laughs> เออ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ เอาบุญฝากยามเช้าพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล Official สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ออกทางเดินได้